Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับ วันนี้ผมมีเวฟร้อยห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับไอ้คันนี้เลยนะครับมารีวิวนะ ก็จริงๆก็จะถ่ายคลิป แบบ ถอดประกอบนั่นแหละครับก็คือมันเป็นงานจัดสภาพที่ร้านนะ จะทำคลิปแต่ว่าไม่มีเวลานะครับก็เลยเสร็จก่อน เสร็จก่อนที่จะทำคลิปนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยรีวิวซะเลยเลยไม่ต้องทำคลิปถอดประกอบนะครับก็เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกันก่อนครับ มาครับผมถ้าได้ดูแล้วก็เริ่มมาที่ชุดบนเลยแล้วกันนะ ชุดบนนี้ก็เป็นปั๊มบนโลโก้ขาวก้านสั้นนะครับเป็นลูกสูบเบอร์สิบหกนะ เห็นไหมครับลูกสูบเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็กระปุกชาฝาเนโทน่านะครับชุดนี้นะครับปั๊มบนหมื่นหนึ่ง กระปุกชา เจ็ดร้อยนะครับหรือหกร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ฝาเนโทน่าก็อยู่สองพันนะครับ แล้วก็มาที่ประกับคันเร่งนะครับอันนี้อยู่พันร้อยพร้อมสายคันเร่งนะครับพร้อมพร้อมปลอกแฮนด์แต่จริงๆปลอกแฮนด์จะเป็นปลอกแฮนด์ อาร์ เอ็ม นะแต่ลูกค้าเปลี่ยนใหม่เป็นปลอกแฮนด์เนโทน่านะครับเป็นสีเทานะแท้นะครับอันนี้อันนี้อยู่เจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ปลายแฮนด์กึ่งมือบายมือโซนนะ นี่ ซ้ายขวาเลยนะครับก็อยู่ชุดคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มาที่ชุดสาย เอช วาย บี นะครับ เนี่ยอันนี้ตัวต่อตัวต่อเลนนี้อยู่สี่ร้อยนะครับ ตัวหนอนนี้อยู่ร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบนะครับส่วนหัว เอช วาย บี ก็อยู่หัวละห้าร้อยแปดสิบบาท ใช้ประมาณสามหัวนะครับมีนี่มีนี่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ สายเป็นสายเอิร์นแท้นะแล้วก็มีวาล์วปลดด้วยนะครับเป็นวาล์วปลดสตาร์บัคนะครับ ชุดสายนะครับก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ ถ้ารวมวาล์วก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับเนี่ยชุดสายนะครับ แล้วก็มาที่ชุดล่างนะครับ ก็มีกระบอกโช้คทำสี ทู เค นะ แล้วก็เป็นปั๊มด้วง เอช พี Nickel นะครับ ใส่เป็นวาล์ววาล์วไอไล่ลมปลดนะครับ ของ Starbucks เหมือนกันนะครับ แล้วก็จับด้วยน็อตไทเทพับเบรกฟ้านะครับ แล้วก็ขางานตัดน็อตงานกึ่งมือนะครับสี่ตัวแล้วก็แกนล้อก็น่าก็งานกึ่งมือเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่แบบว่าไม่มีสายนะ แบบสายบลูทูธนะครับ ซ่อนสายไว้นะครับ สายที่ทำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ที่ตัว น็อตระบาย เอ้ยไม่ใช่น็อตน็อตไล่ลมนะครับ ใส่แทนที่น็อตไล่ลม กึ่งน็อตตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ใส่แทนเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ใส่ไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซ้อนสายอ่า จานเป็นจาน ที เค ครับ งานก๊อปงานก๊อปเหมือนแล้วกันนะ งาน สองพันแปด นะครับ พร้อม spacer จับด้วยน็อตกึ่งมือไว้มือซนเหมือนกันนะครับหกตัว แล้วก็บูชล้อหน้ากึ่งมือนะครับ อยู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนล้อหน้าใช้เป็น โมลาดอะโลเวล่านะครับรางน้ำกลางนะ สีน้ำเงินขอบ หนึ่งจุดสอง นะ สีน้ำเงินนะ ยางเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ ลายตรงขอบ สิบเจ็ด ขนาด สองจุดสองห้า นะครับ นี่ลายตรง อ่า นี่ครับ ส่วนแกนล้อก็คู่ละ เก้าร้อย น็อตตัวละ เจ็ดสิบ บาทนะ เนี่ยน็อตตัวละ เจ็ดสิบ บาท ครับ แล้วก็มาที่ ชุดเฟรม อันนี้ลูกค้าเอามาให้ผมนะ ชุดเฟรมชุดนี้ลูกค้าเอามาให้ผม ก็อาจจะมีรอยบ้างเดี๋ยวลูกค้าเขารอเบิกเฟรมที่หลังนะครับ ชิ้นดำก็เบิกแท้ ใหม่หมดเลยนะครับ อยู่ หนึ่งพัน บาทชุดหนึ่ง แล้วก็มาที่น็อตกึ่งนะครับ น็อตเฟรมก็จะเป็นน็อตกึ่งมือบายมือซนนะ หัวก็จะประมาณนี้นะครับ หัวก็จะประมาณนี้ อันนี้หนึ่งชุดนะครับ จะมีอยู่ เก้าร้อย บาท หนึ่งชุดมี สามสิบ ตัว ก็จะมีจับหน้ากากนะครับ จับชุดนี้ แล้วก็จับชิ้นหน้านี้ แล้วก็จับชุดหลังนี้นะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะใหม่นะครับ เบิกนะ เบาะร้อยห้าเบิกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดนะแต่เครื่องเอาไปทำอยู่เครื่องซิ่งนะครับ น็อตนี่เป็นน็อตกึ่งมือนะคมนะ น็อตยูบ็อกกึ่งมือนะคมใส่สี่จุดเลยครับสี่จุด น็อตจับถังก็กึ่งมือมือซนนะครับ น็อตจับตกก็มือซนนะครับ น็อตตรงนี้ทำสี ทู เค นะครับ ส่วนชุดไม้อันนี้เป็นเอ่อไม้ส้ม จะเอาไปทำเป็นไม้ฟ้านะครับ ก็เปลี่ยนไฟเปลี่ยนแผ่น เปลี่ยนเกียร์น้ำมันช็อตเลขให้เป็นศูนย์นะครับ ก็กลายเป็นไม้ฟ้าก็สวยเลยนะครับ ชุดสวิตช์นี้ก็เบิกนะครับ เบิกใหม่หมด อันนี้เป็นสาม step เพราะว่าไว้ปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ พักเท้านะครับ เป็นพักเท้าปัดนะ พักเท้าแท้เอาไปปัดเพราะว่าเบิกแล้วมันก็เป็นดิบก็เอาไปปัดให้มันสวยนะครับ แล้วก็พักเท้าไฮยาเต้นะครับ แปลงลั่นๆอ่าแล้วก็แกนสวิงอาร์มนะครับ เป็นงานกึ่งมือบายมือซนเหมือนกันนะครับวันนี้ แล้วก็น็อตจับพักเท้าล่างก็เป็นมือซนเหมือนกันนะครับ แกน ขาตั้งคู่เป็นงานกึ่งเหมือนกันจะเป็นงานของ Next Speed นะครับชุดนี้ก็เบิกหมดเลย คันเหยียบเบิกขาตั้งคู่เบิก สปริงเบิกช่วงเดือนเบิกนะครับ โครงไปทำสี ทู เค นั่งเงาช่ำๆเลย เราจะทำไงเห็นอ่านี่ นะครับ ส่วนมา ที่ชุดหลังนะครับ ก็จะมี สวิงอาร์มที่เบิกใหม่นะครับ โช้คเป็นโชว่าเทคสองนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ ก็เป็นนี่เลยบิวทั้งตัวนะครับ อุดโช้คก็กึ่งมือนะครับ Next Speed นะอันนี้งาน Next Speed แกนล้อหลังก็ที่บอกครับคู่ละเก้าร้อยอันนี้สองร้อย ตัวตั้งห่างปลางานมือซนนะครับ อันนี้อยู่สี่ร้อยบาทนะครับ สายเบรกเป็นเดิมชุบ มือลิงเป็น Next Speed นะ งานแข็งๆเลย งานฟอสแข็งๆเลยครับ พร้อมตัวปรับเรียบร้อย แกนลูกเบี้ยเบรกก็เป็นงานกึ่งนะ นี่มีน็อตมีบูท ปิดครบเลยนะครับ นี่น็อตจับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บูทล้อหลังงานมือซนนะครับ แน่นๆเลย คือแบบใส่แล้วก็ไม่เห็นขอบของฝาเบรกหลังนะครับ ดุมหน้าดุมหลังนี่ก็คือเบิกฝาเบรกเบิกนะครับล้อก็เป็นอะโลเวล่ารางน้ำ ส่วนยางหลังเป็นคาเมลไลท์แบ็คแลกนะ ก็ขนาด สองห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ก็คือ สองห้าศูนย์ นะครับ ยางหน้าหลังก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาที่ชุดล่างอีกนิดนึงก็จะเป็นขาค้ำฝาเบรกนะครับ เป็นงานมือซนนะครับ เป็นงาน มิเนียมนะครับ ขึ้นแท่นเบลลิ่งนะ เบลลิ่งออกมาให้มันเป็นลายแบบนี้ อ่า แล้วก็ไฟท้ายนี่ก็เบิกใหม่นะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ไฟหน้านี่ก็เบิกนะ ไฟหน้าเบิก อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นพักเท้าปัดแล้วก็ใส่ด้วยแกนสปริงอาร์มกึ่งมือนะ เป็นอุดไปเลย นะครับ ดุมสเตอร์เป็นดุมสเตอร์เรียบร้อยพร้อมบูทตบโช้คโชว่านะ ชุดนี้เราก็มีทำขายนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ อ่าก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ งบเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้รวมยอด เดี๋ยวจะแจ้งยอด หน้าคลิปนะครับ คลิปนี้เบิกใหม่ด้วยนะครับ นี่ก็เบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะสติกเกอร์ที่หลังนะ ผมลืม ผมลืมแปะถ่ายแล้วก็เลยถ่ายเลยนะครับ ช่วงหน้าก็พอได้ลื่นอยู่นะ เดี๋ยวผมหมุนล้อโชว์ เดี๋ยวต้องใช้ผ้าเบรกไปอีกสักพักอะครับ ให้ผ้าเบรกหมดไปอีกนิดนึงนะ จะลื่นกว่านี้นะครับ อ่า ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่อยากจะจัดสภาพกับเรานะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook ต้นอะไหล่แต่งโพธาราม แฟนเพจต้นอะไหล่แต่งโพธาราม ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม นะครับ นี่ครับสโลแกนที่ร้าน ล้ำจัด อ่า โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ